สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุข เพลิดเพลินในทุกๆวัน เพิ่มพลังในใจนะคะ บวกของเรานะคะ เพราะเราจะต้องปล่อยให้ความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งต่างๆมันขับเคลื่อนไปตามธรรมชาติตามจังหวะนะคะ เราไม่สามารถที่จะ ไป control บังคับอะไรได้เลยนะคะ โฟกัสกับตัวเองนะคะ รักตัวเองก่อน ความรักจะวิ่งเข้าหาคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยไปเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะนะคะ อย่าคิดมาก เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวในจังหวะที่ใช่นะคะ ทำใจให้สบายๆนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน topic ของเราเช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่าในอีก 7 วันข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ขอพลังงานไพ่ พลังงานดีๆให้กับทุกๆคนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาขอ guidance ก่อนเลยค่ะ ในอีก 7 วันข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นกับ ทุกคนที่รับฟัง Random EP นี้คะ พลังแห่งความสวยงาม พลังแห่งความสุขค่ะ ในอีก 7 วันนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ 7 เหรียญ The Wheel of Fortune 6 เหรียญ เหมือนกับว่าการรอคอย ที่กำลังจะมาถึง นะคะ การอดทน การอดเปรี้ยวไว้กินหวาน การอดใจกับสิ่งต่างๆที่มันยังไม่ถึง แต่มันจะมีความสุข เพราะมันจะเป็นดั่ง สิ่งที่เราต้องการ มันหล่อเลี้ยง มันหล่อเลี้ยง มันเกิดขึ้นตามช่วงจังหวะวันเวลา หล่อเลี้ยงตามกาลเวลาไปนะคะ The Wheel of Fortune โชคดี แล้วเหมือนกับว่าความโชคดีนะคะ สิ่งที่โชคดี การที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตามจังหวะช่วงเวลาของชีวิต 6 เหรียญ คือการได้เหมือนกับ การทำอะไรที่ หลากหลายหลายแบบนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติม ในอีก 7 วันข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะ ว้าว The Lovers ค่ะ เข้าใจ Guidance แล้วนะคะ 3 ใบ ว่าหมายถึงอะไร ว้าว <clears throat> Angel Message กำลังจะบอกว่าอะไรนะคะ เข้าใจแล้ว The Lover 4 ไม้เท้าขึ้น Temperance ขึ้นค่ะ ขออีก 1 ใบค่ะ ไพ่สวยงามมากๆ เป็นพลังงานของธาตุไฟเลยนะคะ อย่างชัดเจนเลยทีเดียวเนาะ ราชาไม้เท้าธาตุไฟ คนคนนี้มีความเป็นผู้นำมากๆเลยนะคะ เขาเท่อะ เขาหล่อ เขาดูดี เขามีบุคลิกภาพดีด้วย เขามีความอบอุ่น มีเสน่ห์ friendly มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ ทำงานเก่งมากๆนะคะ บางท่านอาจจะบ้างานเลยทีเดียวนะคะ มุ่งมั่นกับการทำงานและเป็นคนที่มีตรรกะเป็นเหตุผลมากๆ มองการไกลออกไปคาดการอะไรก็เป็นไปอย่างนั้นนะคะ ดูเท่ดูหล่อ ดูจริงจัง ดูขึงขังนะคะ ดูมีการ active ตัวเองอยู่เสมอ และแน่นอนค่ะ เขาคนนี้นะคะ เป็นดั่งโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเลยทีเดียว 7 เหรียญหมายถึงการเฝ้ารอคอยนะคะ การเหมือนกับคุณจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับปลูกต้นรัก ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกตั้งแต่ ใส่เมล็ดลงไป ปลูกตั้งแต่พรวนดิน การพรวนดินคือการรักตัวเองนะคะ พรวนดินคือการรักตัวเองใช่ไหม เราจะต้องพรวนดินเพื่อที่จะปลูกเมล็ดลงไป แล้วก็เหมือนกับเรารักตัวเอง โฟกัสกับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ เมื่อเราโฟกัสกับตัวเองปุ๊บ ก็เหมือนการพรวนดิน เมื่อเรารักตัวเองปุ๊บ ก็เหมือนการหย่อนเมล็ดลงไป ปลูกความรู้สึก ปลูกความรักตัวเอง ปลูกสิ่งต่างๆที่เราสร้างตัวเราขึ้นมา รักแล้วก็เคารพตัวเองขึ้นมา แล้วก็เพราะความรู้สึกนะคะ ใส่ใจตัวเองมากขึ้น ก็เหมือนการรดน้ำพรวนดิน การใส่ใจตัวเอง การแต่งตัวนะคะ การดูแลทุกสิ่งทุกอย่างออกกำลังกาย นะคะ ไปเที่ยวเพลิดเพลินกับตัวเองนะคะ ซื้อของขวัญให้กับตัวเองนะคะ นั่นคือ การปลูกความรักให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ครั้งแรกที่คุณได้พบเจอกันกับเขาคนนี้นะ เขาจะรู้สึกว่าคุณกับเขาถูกชะตา ต้องตาต้องใจกันเลยนะคะ เป็นความโชคดีระหว่างคุณกับเขาที่ได้มาพบเจอกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นความรักที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความผูกพันกับคนคนนี้นะคะ ตัดกันไม่ขาด มันจะมีความรู้สึก เหมือนกันแหละ แต่จะมีความแตกต่าง เพราะว่า คุณกับเขาอาจจะแตกต่างในเรื่องของทางไกลต่างชาติ อายุที่ต่างกันมากๆก็ได้นะคะ เขาคนนี้จะมาสร้างความรักความโรแมนติกให้กับคุณ คือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ การขยับสถานะความสัมพันธ์ Temperance คือการอะไรที่ห่างๆ นิ่งๆ อะไรที่ไม่ลงตัว อะไรที่มีความแตกต่าง จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา แต่สุดท้ายจะได้กลับมาพบเจอกัน เพราะหนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้น ในความสัมพันธ์ จุดไฟในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง มันจะมีประมาณของความห่างความนิ่งกันไปอยู่แล้ว หรือมีปัญหาหรือมีประเด็นกันอยู่แล้วค่ะ แต่สุดท้าย อะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าใครที่เดินตามวิ่งหากันมากเกินไป หยุดเพื่อที่จะปล่อยวางแล้วก็นิ่งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรที่ยังไม่ใช่ มันก็ยังไม่ใช่นะคะ สุดท้ายคนทั้งสองคนต้องพร้อมและจังหวะของชีวิตจริงๆนะคะ เรื่องของความรักเป็นเรื่องของห้วงเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวสี่ไม้เท้ากับความรักกับคู่ชีวิตของคุณนะคะ เขาคนนี้เป็นราชาไม้เท้าจะเข้ามาหาคุณ และจะเข้ามาจุดไฟในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยเนาะ ถ้าใครได้เจอแล้ว ได้รู้สึกว่าได้เจอแล้วนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ขอให้ใช้วันเวลา วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณกับเขาใช่กันจริงหรือเปล่านะคะ เพราะเขาคนนี้จะเป็นคนที่คิดและประมวลผลมาละ ว่าจะจีบคุณยังไง จะเข้าหาคุณยังไง เพราะเขาเป็นคนที่มองการไกลแล้วก็อดทนนิ่งอะไรได้ดี เป็นคนจิตใจดีด้วย ชอบทำบุญ ชอบเป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือเขาจะเป็นคนที่มีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแล ที่ต้องจัดการก็ได้ค่ะ คนคนนี้นะ พอถึงเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ เป็นคนที่มีความ active นะคะ ในชีวิตของเขานะคะ อาจจะชอบทำนู่นทำนี่ ไม่ชอบความขี้เบื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ว้าว first make the effort นะคะ มันจะเป็นรักที่ยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นรักที่ดีมากๆเลยนะคะ จะได้จีบกันนะคะ น่ารักแล้วก็โรแมนติกซึ่งกันและกัน ว้าว passion นะคะ โอเค ออกมาแล้วนะคะ Wedding ค่ะ Wedding ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนค่ะนะคะ The Lovers หมายถึงพลังงานที่คุณมี2ตัวเลือกก็ได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่ากำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ และรู้สึกว่ามันนิ่งๆ ขอให้เปิดใจ คุณอาจจะพบเจอใครที่เป็นความรักของคุณก็ได้ เพราะ มีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเตือนให้คุณรู้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ คนไหนใส่หน้ากากเข้าหาคุณ คนไหน กำลังทดสอบหรือว่าดูใจคุณอยู่ ขอให้ใช้ความรู้สึกนั้น เป็นที่ตั้งของเรานะคะ ว่าอะไรมันรู้สึกแปลกๆนะคะ มีอะไรสะกิดใจในความรู้สึกของเราหรือเปล่านะคะ Family Healing Family Issues ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ Family Man เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ support ดูแลครอบครัวนะคะ รักครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอคนที่เขารักครอบครัว อะไรที่เขาทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step ของเขานะคะ ปล่อยเขาไปก่อน เราก็ต้องให้อภัยกับ เราก็ต้องดูแลครอบครัวเราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่เขารักครอบครัวเหมือนตัวตนของคุณ คุณกับเขาจะมี passion เข้าหากันค่ะ เพราะขึ้น The Lovers นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า ไม่เช่นนั้นจะไปในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวไม่ได้ Wedding ขึ้น2ใบเลยนะคะ สิ่งที่โชคดีความสุขสมหวังกำลังจะกลับมา ใครที่รู้สึกว่าเจอแล้วแล้วรู้สึกมีการห่างกันไปจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ และคุณก็เป็นผู้เลือกและผู้ตัดสินใจเช่นกัน เพราะคนทั้งสองคนจะต้องคุยกันถูกไหม และถ้าใครรู้สึกว่าห่างแล้วกลับมาแล้ว จะมีการขยับสถานะความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าได้ตัดสินใจ move on เจอสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานสวยงามมากๆ Keep an open mind นะคะ เพราะ soulmate ของคุณที่แท้จริงที่เป็นรักแท้ เขาจะเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างแน่นอน เขาจะไม่มีทางเหมือนใคร เพราะเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเหมือนใคร เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาโดดเด่น เขาดูแล เขาปกป้องเขา take care คุณได้นะคะ เขาจะเป็นคนที่อบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ให้กับคุณ รักคุณอย่างที่คุณเป็นนะคะ เคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณ และคุณสองคนจะมี passion เข้าหากัน การแต่งงานสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือพลังงาน Random EP นี้ของเรานะคะ เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ในอีก 7 วันข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ อะไรที่นิ่งนะคะ ก็จะได้เคลียร์ได้พูดคุยได้เข้าใจเนาะนะคะ ก็ตัดสินใจดีๆค่ะว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่อย่างที่บอกไปที่พลังงานไพ่ guideline ขึ้นมานะคะ ใครอย่างที่บอกใครได้กลับมาแล้ว ก็ได้คุยได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ก็มีนะคะ เห็นชัดเจนเลยทีเดียว ใครที่รู้สึกว่าคุยแล้วปรับแล้วไปต่อไม่ได้ move on คุณจะได้เจอรักแท้ที่แต่งงานอย่างแน่นอนขอให้เชื่อมั่นไว้นะคะ เพราะว่าไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ ราชาไม้เท้าผู้นี้เป็นธาตุลมและธาตุไฟนะคะ ราชาไม้เท้าแต่ว่าเป็นได้ทุกธาตุเพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ อยากให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าราชาไม้เท้าผู้นี้อาจจะเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ เพราะเขาเป็นคนที่ถ้าจะจีบก็จะจีบคุณให้ได้นะคะ ไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนนะคะ ด้วยความไลฟ์สไตล์ของราชาไม้เท้าก็จะดูมีความอีโก้หน่อยนะคะ มีความอีโก้ มีความเท่ๆ มีความจะทำอะไรต้องถือทำให้คุณภูมิใจนะคะ ดู perfect ไปหมดคนคนนี้ทำอะไรต้องมีขั้นตอนนะคะ การพูดการจาอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าการกระทำก็ดูค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นี่คือพลังงานของคนกองที่พลังงาน Random ใน EP นี้ของเรานะคะ กับความสุขสมหวัง The Wheel of Fortune เลข 10 นะคะ ความรวมสมบูรณ์ ขอให้ทุกคนเจอสิ่งนั้นในอีก 7 วันข้างหน้านี้อย่างที่ต้องการนะคะ ยังไงก็ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับชีวิตจังหวะชีวิตของเรา ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆในวันนี้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ